สบายดีพี่น้อง พ่อยุทธกับแม่ติงไปธุระไปหาซื้อ
เลยแวะเข้ามาเบิ่งอั่น
ของใส่ของสอยพ่อยุทธ
ทีมงาน ยังเก็บ ร้านบ่ทันแล้ว
อาหารบ่ทันแล้ว ที่ที่สิแวะเข้าบ้านก่อนพี่น้อง
อีกแปลงหนึ่ง
เป็นไดมื้อคืนนี่
เมื่อคืนนี้ลูกสาวมา
ลูกสาว
มานั่งเบิ่งจนแล้วพู้นล่ะบอกให้ไปนอนก็บ่ไป
คือว่าบ่มีเสียง
บ่แม่นบ่มีเสียงเจ็บคอหวัดลงคอก็เลยอั่น
เจ็บคอหวัดลงคอเสียงก็เลยบ่
ก็เลยบ่ให้เว้า
เสียงก็เลยบ่ค่อย
แต่ว่าไปฉีดยานะมีอยู่เสียงก็มีคือเก่าล่ะแต่ว่าย้านมันย้านฮอดมื้องานแล้วมันร้องบ่ได้
มีติ อืม ย้าน ย้านฮอดมือย่านย้านฮอดมือ
แม่น
มือมือเปิด
ย้านมันออกมาบ่ดี
แท้ๆย้านเสียง
คือกันกับอั่น ปล่อยคลิปออกไปมื้อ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 คืนมื้อเช้านี่ล่ะปล่อยคลิปอั่นนางซ้อม
บ่มีว่าติ
เสียงพี่น้องหลายคนก็ว่าเอ้าเสียงนางคือเป็นจั่งซั้นเสียงแหบ
เสียงเป็นหวัดหวัดลงคอเออแต่พอหยุด
แต่พ่อยุทธเว้านี่ก็ยังแหบเนาะขนาดเราบ่ได้ร้อง
แม่ติ้งก็ยังว่าเอาเฒ่าเสียงเจ้าคือเป็นแหบๆ
ขนาดเราบ่ได้ร้อง บ่ได้ร้องเดะแต่ว่ามันอากาศ
อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะ
เออมื้อคืน มื้อคืนนี่ก็อ๋อมแอ๋มก็เอาแล้วเดะมื้อคืนนี่ อ๋อมแอ๋มก็มีอาการก็เลยสั่งยกเลิกกองเลยมื้อคืนนี่
คือว่าสูสายใยก็
ให้ สู่สายใยก็
เสียงบ่มี
เอาไปฉีดพร้อมกันกับอุ๋งอิ๋ง เอาไปฉีด อั่น อิหยังเกาะหลอดอักเสบติ
หลอดลมหลอดเสียงติ
หลอดหลอดเสียงอักเสบเอาไปฉีดคือกัน อ๋อมแอ๋มก็มาเว้าหม้องเดึกๆอีกพ่อหนูก็ทรงบ่
ส่งบ่นั่นก็ไปฉีด
ก็สิเอาไปฉีดอีกล่ะ
เออ กันไว้
ก็เลยเออมื้อคืนก็เลยว่าเอ้า ซั้นก็เลิกกองบ่ได้คิดห่วงบ่ได้ดอกซั้นดอกตามเบิ่ง
ผู้ใดบ่อั่น ว่าก็ของสินั่นก็ไป ฉีดยาไว้
อืม
กันไว้
กันไว้กันไว้ มันมัน มันเป็นจั่งซี้ซุปีล่ะไปคันสิเว้า อั่น ไอ้ช่วงช่วงเราซ้อมวงนี่
มันหน้าฝน
มันมันฝนมันหวัดฝนแหน่อากาศเปลี่ยนแปลงนำ
อืมไข้บัดนี้ก็อันไข้ก็มานำฝนนำหยังไปเดะบาด
แม่นแต่ว่าทีมงานทั้งหมดบ่ได้ไข้เดะ ทีมงานทั้งหมดบ่ได้เป็นไข้
อืม
แต่ว่า ซ้อม หลอดย้านหลอดเสียง
ย้านเสียงมันบ่มี
แวะ แม่นหลอดเสียงเสียงแหบเสียง
ย้านเป็นไข้เป็นไอก็ย้านเสียงบ่มีเนาะ
เสียงแหบเสียงหยังไป
เราก็ป้องกันไว้ล่ะเนาะพี่น้อง
นี่ล่ะก็เลย
หาเสียงบ่มีโอ้ย
ฮอดมื้อก็สิ
<laughs> ว่ามันเป็ดเทพก็บ่ได้ไหวแล้วติ
เออ
เอ้ย ผิดหวังอีกแล้ว เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี มา ตะกวงตะไก่สิมาเสียงแหบเสียงบ่มีโอ
เอ้ ยสิมาเอา ปล่อ้ยเป็ดเทพเป็ดแก๊บเป็ดกาบใส่กันอยู่นี่
ย เออ พ่ออยากฮ้องอยากไห้เท่านั้นแหล้ว
คิดว่าทันอยู่ดอกคิดก็ให้ เดี๋ยวได้ว่าให้ไปนอนพักผ่อนมื้อคืนนี่ Happy Birthday
พักผ่อนพักผ่อนหลายๆ
Happy Birthday น้องลำเพลินซะก่อน
อืม
เลยว่าไปนอน ก็เลยว่าอยากอยู่เบิ่งเพิ่นว่าแต่ว่าก็ส่งแต่ซิกนั่นล่ะ
อืม อืม
เว้านำผู้ใดบ่ได้
พักผ่อนหลายๆลูกสาวพักผ่อนหลายๆอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ
เปลี่ยนแปลง ก็สุสายใยก็บ่ได้ออกมาซ้อมเลยมื้อคืนนี้ ให้ไปพักผ่อนซะก่อนแล้วรับบทบาทหนักปีนี้แรงหนักแรง ก็เลยให้ไปพักผ่อน ส่ำนี้คืนนี้ก็ได้ นี่แหล้วขนาดเราบ่ได้ร้องนำนำนำหมู่ก็ยัง มันเป็นฟาวไปเลยแหมเราเว้าจั่งซี้มัน มันมันคือจั่งมันหมดหมดลมหมดเสียงแหม
ทั้งมันบ่ได้พักผ่อน มันหลายมื้อแล้วเดะสอดแจ้งเกือบแจ้งสอดแจ้งเกือบแจ้งสอดแจ้งอยู่นี่แม่นบ่พี่น้อง
บ่บ่าย แม่น ยาวยาวมาเติบหนึ่งแล้ว
เออบัดนี้เราบ่ได้พักผ่อนนำเดะ บ่ได้พักผ่อนบ่ได้นอนเต็มอิ่มเต็มนี่
เราก็เลยแวะแวะมา
มื้อใดก็ซ้อมสอดแจ้งมื้อใดก็สอดแจ้งบาดนี้ แม่นแม่นแม่นเราบ่ได้ใช้เสียงเราก็บ่ได้พักผ่อนเต็มที่
บัดทีนี้ยิ่งเรา บ่ได้ออกงานเป็นเดือนบัดทีนี้ร่างกายมันก็กำลังเริ่มปรับตัว พฤติกรรมในการนอนการนั่นซั้นตั่วบัดทีนี้ เสียงก็หมดไปนำนั่นน่ะ วานเพิ่นมาแต่เถ้าแก่น้อยว่ามันสิมาขึ้นซ้อมพอดีย่างมานั่น เพิ่นเลยส่งซิกว่าเพิ่นเว้า
เสียง
บ่ให้เว้าให้พัก ให้พักเสียง
เจ้าถามบ่
ถามบ่บอกส่งแต่ซิกเสียงซื่อซื่อแล้วก็พี่หมอนอิงเป็น
เป็น
เป็นคนแปล
<laughs> เป็นคนแปลให้บ่
เป็นคนแปลเพิ่นล่ามก็เลยบ่ได้
เป็นล่ามบ่พี่หมอนอิงเป็นเป็นล่ามแปลให้บ่
ล่ามเพราะเพิ่น
บ่อยากใช้เสียงหลาย
ไปนำ เพิ่นไปนำกันแม่น ให้ไปพักผ่อนก่อน
ย้านเสียง บ่มี เจ็บคอ
ให้ไปพักผ่อน
พักผ่อนก็ดีขึ้นดอก
เอ้า ยามมื้อนี้บ่ได้ยากเดะ
อืมว่าแต่เราพักผ่อนอิ่มอิ่ม
นอนอิ่มอิ่มแม่นบ่ฉีดยาฉีดหยังเข้าไปแล้วก็
เออ พักผ่อนเต็มที่
เซาตั่วเพราะว่าเสียงบ่ทันได้แหบแหม เสียงบ่ทันแหบเดะแต่มันมีอาการซื่อซื่อมีอาการ
อืมมีอาการเจ็บ
เจ็บคอแหน่
รู้สึกว่าเจ็บคอจั่งซี้ว่าติ
เสียงแหบแห้งแหน่ก็เลย ให้พักวันบ่ให้ร้อง แต่ว่าดนตรีก็เล่นปกติเมื่อคืนนี้เล่น เล่นรันระบบทุกอย่างบ่ได้บ่ได้ร้องปล่อยไปตาม
อืม ปล่อยไปตามสคริปต์
ตามสคริปต์เพราะว่าเราต้อง เราต้องเบิ่งเวลานำเดะ เราต้องเบิ่งเวลาเบิ่งไอ้เด็กน้อยเขาเปลี่ยนชุดทันบ่
อืม มันต้องรันไปให้ครบ
เลย แม่น
ครบอันนี้
ไม่ได้หยุดเลยเมื่อคืนเล่นก็คือสคริปต์สคริปต์ยาวแต่ว่าช่วงหัวค่ำนั่นจะเป็นเจาะจะเป็นเจาะให้พี่น้องได้สิเข้ามาซื้อในกลุ่มปิดตอนนี้พี่น้องเข้ามาซื้อในกลุ่มปิดเด้อเข้ามาจองเมื่อวานนี้ร้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้แล้วยิ่ง
กลุ่มปิดบ่
ทีมงาน แม่นย้านมันมันหยังดอกย้านมันแหย่กันเข้าพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ทักมาคือกันว่า คือเข้าบ่ได้โทรทักมาหาว่ายศคือกัน เข้าบ่ได้ตอนทีมงานแอดมินเราก็กำลัง
กำลังกำลังเอาเขากำลังดึงเขา
กำลังดึงกำลังดึงเข้า
มันหลายจั่งซี้ล่ะพี่น้องคันซั้นสิว่าอิหยังเกาะ
หลาย เดี๋ยวนี้คนเข้ามาก็ประมาณ
คันยามว่างว่างพี่น้องก็ฟ้าวนั่น
แม่นผู้คน
บัดบัดเวลาอันนั้นสิเข้าหลอดพี่น้องก็แหย่กัน
แย่กันตั่ว
ดึงบ่ทันบาดนี้แอดมินก็ได้
เออ นั่นล่ะ มาเบิ่งพี่น้องว่าลูกสาวสิเสียงสิมาบ่
สิ
ฮอดมื้อ
สิสิมีเพลงหยังได้ร้อง
แม่น
เพลงหยังร้องแหน่
แต่ว่า
สิ
โอ้
เลิศ
เข้าท่าอยู่เดะเพลงปีนี้
อลังการปานใด
แล้วบ่มีเวลาได้หยุดเว้าเลยบ่ได้ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี เลยเดะปีนี้
จวดอย่างเดียว
มาฮอดจวดอย่างเดียว
ป๊าดเพลงนั้นแม่ติ่งบ่ได้ฟังเพลงนั้นอุ๋งอิ๋งอิหยังอะเพลงอิหยังเกาะเพลงสุดท้ายเพิ่นน่ะ
บุษบา
เออ ม่วนขึ้น
บุษบาตาคม
ว่านางสิร้องม่วนปานใด พี่น้อง
เลยบ่ได้ร้อง
บุษบา
แต่ว่าอั่น ผู้ปอเพิ่นร้องใส่ดนตรี
รับรองว่าบ่ผิดหวังแท้แน่นอน
บ่ผิดหวัง
คันอุ๋งอิ๋งได้ร้องแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนพี่น้อง
ผิดหวังแน่นอน
เพลงหยังก็ช่าง รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าไม่ ดีนางก็ ต้องเอาให้มันดีที่
ต้องมามันดี
อย่าง
ใช่
เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่รอฟัง บ่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผิดหวังเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องทำ
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดเนาะพี่น้อง
เอามาลุ้นกันว่ามื้อแลง สิทันให้แชร์แชร์เสียงไป เสียงซ้อมไป
อืม แล้วก็พระพิรุณก็อย่ามาเด้อ
ไปแล้วไปมื้อนี้ล่ะ
ไปเด้อ ไปเด้อ
มื้อนี้ฝาก ขาวดาวแก้งเนี่ยไหลท่อน
อืม
ออกไปทางพุ่นแล้วมื้อนี้ บ่ตกดอก ตกจั่งใดเนาะ คุยกันบ่แรงหรอก
ลูกสาวเอาอยู่บ่
อยู่ตั่ว
ลูกสาวเอาอยู่
แต่ยีเวียดนางว่าบ่ตกก็ยังบ่ตก
อืม ได้ยินพี่น้อง เอฟ ซี ว่าอยู่ ว่าลูกสาวว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าบ่ตกว่าซั่นบ่ตกอีหลี
บ่ตก
แดดอีกต่างหาก
ยี่สิบสองทื่นมาบัดนี้
<laughs> มีแดดอีกต่างหากพี่น้องโอ้ย
บ่ลืมหูลืมตา ลืมหูลืมตาเลย
ตื่นมาแบบบ่ลืมหูลืมตาได้แล้วเมื่อคืน อ่ะพี่น้อง
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ่อยุทธกับแม่ติ่งสิแวะเข้าบ้านไปกินข้าวก่อน
เอ๊ะ จั่งเขาจั่งสิออกมาใหม่
จั่งสิออกมาใหม่
มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่น
ตอนนี้เวทีทางพุ่นยังรื้อบ่ทันได้แล้วเดี๋ยวสิมาตั้งเอาสี่โมงห้าโมงแลงนี่
อ่ะ สำ หรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน
ก็ถือซะว่า แล่นสามกิแล่นสามร้อยกิโล
แม่น
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้
มาแต่ขอนแก่น
สบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง